บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องพระพุทธศาสนาเกิดในอินเดีย เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี กุศลราศีของท่านพุทธศาสนิกชน โดยสมควรแก่กาลเวลา ดำเนินความว่าขึ้นชื่อว่าความเก่าแก่โบราณกันแล้ว ก็ยกให้ประเทศอินเดีย หรือชมพูทวีปสมัยโบราณ แม้ปัจจุบันนี้ชาวอินเดียเองใช้คำว่ามัธยมประเทศ หรืออุตตมประเทศกันอยู่อย่างแพร่หลาย อินเดียเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ยังอนุรักษ์ความเก่าแก่ของตนไว้ได้ อินเดียเป็นต้นเค้าของวัฒนธรรม อารยธรรม และศาสนาของโลก และสามารถรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีจารีต ที่เก่าแก่ให้วัฒนาสถาพร ยืนยงคงอยู่ตลอดไป ทั้งนี้ก็เพราะชาวอินเดียเป็นคนมีศรัทธาอย่างมั่นคงไม่คลอนแคลน ชาวโลกทั่วไปควรแก่การสรรเสริญ ลัทธิประเพณีตั้งแต่สมัยเมื่อ ห้าพัน ปี หก ปีที่ผ่านมาแล้ว เป็นอย่างไรบัดนี้ก็ยังคงรักษาไว้ได้อย่างนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้เลย ดังจะเห็นได้เช่นนักบวชบางลัทธิ เมื่อ สี่พัน ปีก่อน เคยบำเพ็ญตบะเผากิเลสของตนให้หมดไป โดยการสวดมนต์ภาวนา หรืออดข้าวอดอาหาร เพื่อให้ละกิเลสหมดไป บัดนี้ก็ยังคงในสภาพเดิม ยังคงถือปฏิบัติอยู่เช่นนั้น สืบต่อกันมาโดยไม่ขาดสาย บางจำพวกนิยมเดินทางด้วยเท้าเปล่า ในระยะทางเป็นพันๆไมล์ เพื่อหวังจะให้กิเลสหมดไป เข้าไปถึงปรมาตมัน หรือพรหมันตามลัทธิของเขา แต่ทางพระพุทธศาสนาอาจมองเห็นลัทธิดังกล่าวแล้วว่า มิใช่ทางหลุดพ้นจากกิเลสของผู้บำเพ็ญได้ และนักบวชบางพวกนี้เขาก็ยังนับถือปฏิบัติกันอยู่จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ชมพูทวีปเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ศูนย์กลางของวัฒนธรรมของชาวชมพูทวีปนั้น ตั้งอยู่ที่เมืองพาราณสี เป็นนครที่เก่าแก่เมืองโบราณ เป็นเวลานานแล้ว เกือบ หกพันเจ็ดพัน ปี ถึงกับเรียกกันว่านครพาราณสีอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อเกิดแห่งวัฒนธรรม อารยธรรม และลัทธิศาสนาต่างๆของชาวอินเดีย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปรากฏในนครนี้ เช่นแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนไปอาบน้ำล้างบาปกันตลอดวันตลอดคืน ซึ่งเดินทางมาจากทิศานุทิศของอินเดีย สู่นครพาราณสีนี้ เพื่อล้างบาปในแม่น้ำคงคาเพื่อไปสวรรค์ ถ้าใครอาบน้ำในแม่น้ำคงคากันแล้ว ก็เชื่อกันว่าสามารถไปสู่สวรรค์ กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร เศรษฐี มหาเศรษฐีของอินเดีย ก็นิยมมาอาบน้ำล้างบาปกัน ในแม่น้ำคงคาแห่งนี้ นครพาราณสีนี้จะเดินทางไปสู่สถานที่แห่งใด ก็จะพบแต่ความเก่าแก่ทั้งสิ้น ทำให้นึกถึงสภาพการตั้งแต่อดีต จนเป็นยุคทองอันสุขใสของชาวอินเดีย คือสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ พระพุทธเจ้าได้ถือกำเนิดเอาพระนครนี้เป็นศูนย์กลางของการประกาศพระพุทธศาสนานครหนึ่ง ในบรรดาสิบหกแคว้น ฉะนั้นนครพาราณสีจึงมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ทั้งในการศึกษาและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏเป็นนิมิตชัดอยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ดังจะเห็นความสำคัญของเมืองสารนาถหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งเป็นสถานที่แสดงประถมเทศนาแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือ ทรงแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และสถานที่แห่งเดียวกันนี้ ท่านศรีธรรมปาระ ผู้ให้กำเนิดมหาโพธิสมาคม ใช้เป็นศูนย์กลางแห่งการประกาศพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน และได้เป็นผู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย ให้คืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้นี้เป็นผู้ควรแก่การสรรเสริญ ของชาวพุทธทั่วโลกเป็นอย่างยิ่ง แต่เป็นที่น่าเสียดาย ว่าท่านผู้นี้ได้ถึงมรณภาพแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย นครพาราณสี นอกจากจะเป็นศูนย์กลางแห่งศาสนาฮินดูแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางแห่งการประกาศพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าอีกด้วย เมื่อนึกถึงมโนภาพในอดีต สมัยพุทธกาลที่พระพุทธศาสนายังกำลังเจริญรุ่งเรืองแล้ว รู้สึกว่าทำให้เกิดความสังเวชสลดใจ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นสถานที่ที่ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เสด็จจากที่ตรัสรู้ที่โพธิมณฑลริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าพุทธคยา มาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นระยะทางยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไมล์ พระพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินด้วยพระบาท เพื่อไปหาปัญจวัคคีย์ ซึ่งเป็นสานุศิษย์ของพระพุทธองค์ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แปลว่า ป่าเป็นที่ให้อภัยแก่หมู่เนื้อ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของฤาษี สถานที่แห่งนี้ปัจจุบันเรียกว่าสารนาถ มาจากคำว่าสาลังคนาถ แปลว่าเป็นที่พึ่งของกวาง ห่างจากตัวเมืองพาราณสีประมาณหกไมล์ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้แหละ เป็นสถานที่ประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้า จึงนับว่าพระพุทธองค์ได้ประกาศพุทธธรรมนูญแห่งพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรก ณสถานที่แห่งนี้ พระพุทธวจนะที่ทรงแสดงนั้น เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ดังพระบาลีที่ได้ยกตั้งไว้เป็นนิเขปบทปรากฏในเบื้องต้นนั้นว่า เอวังเมสุตังเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นเนื้อในใจความว่า ดังได้ยินมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่า อิสิปตนมฤคทายวัน นครพาราณสี คราวครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระปัญจวัคคีย์มาพบ แล้วได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางเดินสุดโต่งสองประการ บรรพชิตไม่ควรเสพ คือ กามสุขัลลิกานุโยค การตามประกอบหมกมุ่นอยู่ในเรื่องกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เป็นของเลวทรามต่ำช้า เป็นของผู้อยู่ครองเรือน มิใช่ทางของพระอริยเจ้า หาประโยชน์อันใดมิได้เลย กับอีกทางสายหนึ่งคือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค การตามประกอบตนให้ได้รับความลำบาก การทรมานตนด้วยวิธีการต่างๆ เป็นหนทางนำมาซึ่งความทุกข์ มิใช่ทางของพระอริยเจ้า หาประโยชน์อันใดมิได้เลย แต่หนทางที่บรรพชิตควรเดิน ควรปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คือ ทางสายกลาง ได้แก่ มัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางพ้นทุกข์ แก้ปัญหาชีวิตได้ เป็นทางอันพระอริยเจ้า เหล่าพระพุทธสาวกดำเนินมาแล้ว โดยถูกต้อง ใครก็ตาม ถ้าใช้หนทางดังกล่าวแล้ว จะมีชีวิตราบรื่นในที่ทุกสถาน และในกาลทุกเมื่อ ข้อปฏิบัติตามทางสายกลาง ไม่เข้าใกล้ที่สุดทั้งสอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ทำดวงตาคือปรีชาญาณให้เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้ดี เพื่อพระนิพพาน คือสิ้นตัณหาเครื่องรัดรึง มัชฌิมาปฏิปทา คือทางมีองค์แปด ได้แก่ ปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่ง วาจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง ความเพียรชอบหนึ่ง การระลึกชอบหนึ่ง ตั้งใจชอบหนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทานี้แล พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว ทำดวงตาคือปรีชาญาณเป็นต้นไป เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้ดี เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นของจริงของพระอริยบุคคล คือ ทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความแห้งใจ ความรำพัน ความเจ็บใจ ความเสียใจ ความคับแค้นใจ เป็นทุกข์แต่ละอย่างละอย่าง ความประจวบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ ข้อนี้เป็นของจริงของบุคคล คือเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้น ตัณหาความทะยานอยาก อยากอันใดทำให้เกิดอีก เป็นไปด้วยกับนันทิ คือความเพลิดเพลินได้แก่ สัพพิติตัณหา และราคะ คือความกำหนัดเป็นต้น ผลของการประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรก ของพระพุทธเจ้านั้น ปรากฏว่าพระอัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรมตามพระพุทธองค์เป็นครั้งแรก พระพุทธองค์ถึงกับเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตโพโกดัญโย พระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ครั้นต่อมา พระปัญจวัคคีย์อี อีกสี่รูปนั้น ก็ได้รู้ธรรมตามพระพุทธองค์ และได้ทรงส่งพระสงฆ์ห้ารูปนั้น ไปประกาศพระพุทธศาสนา ตามนิคมชนบทราชธานีน้อยใหญ่ต่อไป และการประกาศพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย ก็ได้แพร่หลายอย่างรวดเร็ว ประชาชนชาวอินเดียสมัยนั้น ได้หันเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา นับเป็นจำนวนมิใช่น้อย เริ่มต้นแต่เจ้าลัทธิเดียรถี นิครน ปริพาชก ในนิกายต่างๆของศาสนาพราหมณ์ ได้สละละทิ้งลัทธิความเชื่อเดิมของตน หันหน้าเข้ามานับถือพระพุทธเจ้า จนกระทั่งพระราชาพระมหากษัตริย์ มหาราชาในสิบหกรัฐ นั้นก็หันมานับถือพระพุทธศาสนา ทรงรับเป็นพุทธศาสนูปถัมภก ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าพิมพิสารแห่งมหาอาณาจักรมคธรัฐ ประชาชนพลเมืองทุกชนชั้นวรรณะ ในดินแดนชมพูทวีป คือกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ ศูทร ได้หันหน้าเข้ามาสนทนาเจรจากันอย่างเป็นมิตร ศิษย์สหายอีกครั้งหนึ่ง ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ประชาชน วางตนเหมาะสม ทั้งนี้ก็ด้วยพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศูนย์กลางสื่อสัมพันธ์ หันหน้าเข้าหากันได้อย่างสนิทสนมสามัคคีกัน เมื่อสมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ ประชาชนเข้าหากันได้ทุกชั้นวรรณะ โดยที่ทุกเชื้อชั้นวรรณะยอมรับนับถือธรรมเป็นอุดมมงคลของสังคม และเทิดทูนไว้เหนือเศียร และแต่ละเมืองนั้นก็เต็มไปด้วยวัดวาอาราม พุทธสถานที่พักพาอาศัยของพระภิกษุ โดยที่พระมหากษัตริย์นายบ้านต่าง รับเป็นโยมอุปถากช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ มีจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ คิลานเภสัช อย่างอุดมสมบูรณ์ การเดินทางไปประกาศพระพุทธศาสนา ของพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย นับว่าสะดวกสบาย เพราะมีผู้นับถือพระพุทธศาสนา คอยให้ความสะดวกทุกแว่นแคว้นคาม นิคมชนบทราชธานีทุกประการ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรที่สุด ประชาชนได้บรรลุมรรคผล นับเป็นจำนวนมากมาย นับว่าเป็นยุคทองของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว ในที่สุดพระพุทธศาสนาได้อับแสงลงจากอินเดีย โดยไม่มีใครคาดถึง จะเหลืออยู่ก็แต่เพียงซากของโบราณวัตถุเก่าๆ สลักหักพังทิ้งไว้ อาทิเช่น ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ประกาศพระพุทธธรรมนูญ ของพระพุทธศาสนาครั้งแรก ซึ่งโบราณวัตถุที่ปรากฏเหลืออยู่ ก็มีแต่ซากพุทธสถานที่สำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง สถูปเจ้าคันธี สร้างไว้ณที่พระพุทธเจ้าทรงพบพระปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก ตั้งอยู่ไม่ห่างจากป่าอิสิปตนมฤคทายวันเท่าไหร่นัก พอจะมองเห็นกันได้ สอง หลักศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช ห่างจากสถูปเจ้าคันธีประมาณหนึ่งกิโลเมตร ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สาม ซากสังฆาราม อิสิปตมนคฤทายวัน เป็นเนื้อที่บริเวณอันกว้างใหญ่ สามารถจุพระสงฆ์ในสมัยนั้นได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รูป มีกุฏิหลายสิบหลัง หลายชั้นด้วย สี่ มหาอุโบสถ ที่เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าได้ประทานธรรมจักรในสถานที่แห่งนี้ ห้า สถูปศรีธรรมราชิกะ ตั้งซึ่งตั้งอยู่เบื้องขวาของศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราช ชั้นเดิมจึงเป็นพระสถูปที่ใหญ่โตมหึมามากเลยทีเดียว ท่านสาธุชนทั้งหลาย วัตถุโบราณดังกล่าวแล้ว ล้วนแต่สร้างเป็นอนุสรณ์แด่พระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ปัจจุบัน ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอินเดีย ภายใต้การดำเนินของมหาโพธิสมาคม การเผยแผ่พระพุทธศาสนาของสมาคม พร้อมทั้งมีสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของธรรมปาลกุมารวิทยาลัยอีกด้วย และมีห้องสมุดอันใหญ่โตของสมาคม ในการนี้ก็มีหนังสือพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกฉบับของประเทศต่างๆ เช่นศรีลังกา พม่า จีน และไทย กับทั้งหนังสืออื่นๆอีกมากมาย การแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องพระพุทธศาสนาเกิดในอินเดีย มีอรรถาธิบายดังบรรยายมา ก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ขอจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายปราศจากโรคาพาธ ภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายจงประสบพบแต่สิ่งที่ประสงค์จำนงหมาย มีลาภยศสรรเสริญ อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ตลอดแห่งชีวิตของทุกทุกท่านทุกทุกคนเทอญ ชี้แจงแสดงธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้